เทวา ขมามิหัง องค์การพินทุนาถัง อุปนาง พรหมโน จะอินโท พิคเนศวนโต มหาเทโว อหังวันทามิ สัพพทา สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิการิยัง ปสิทธิเม นะโมเม พระภูมิเทวานัง ถูปา ทีปา จะปุถัง
เฮ้ย คุณให้ไปต่อค่ะมันแมนคุณแมนแมนมา
สักการะวันทนัง
ลาลาลาลี่เหรออ๋อใช่คุณแมนแมนลาลาลี่
สูปา พยัญชนะ
คุณให้ไปต่อ
สัมปันนัง
อีกไหน
โภชนานัง สาลีนัง สัปปะริวารัง สุขายะ สันติเทวา มหิธิกา เตปิตุมเห อนุรักขันตุ อาโลคเย นะสุเขนะจา ข้าแด่องค์พระพิฆเนศวร องค์พระภูมิชัยมงคล อารักขา ในภูมิภาคเขตนี้ ด้วยวันนี้ เป็นวันดี เป็นวันมหามงคล ข้าพเจ้า บริษัทบางกอกเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด พร้อมทีมดารานักแสดง จะกระทำพิธี บวงสรวง เปิดกล้องซีรีส์เรื่อง คุณได้ไปต่อ ณที่แห่งนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายโรคภัย ทั้งอุปัตถวันตราย อุปสรรคสิ่งขัดข้องนานาประการ จงเสื่อมสูญสิ้นไป ประทานพร ให้พบแต่ความสันติสุข สิริสวัสดิ์ พัฒนาสถาพร เจริญงอกงามไพบูลย์ ยิ่งยิ่งขึ้นไป บุญกุศลใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้กระทำณที่นี้ ขอแผ่ส่วนแม่พระธรณี และเหล่าเทวดาอารักษ์ทั้งหลาย ตลอดจน เจ้ากรรมและนายเวร ด้วยเถิด ทุกคนตั้งใจขอพรนะครับแล้วมาปักธูปที่เครื่องสังเวย
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธานุภาเวนะสัพพะนามังอนุกัมเปยาลโภปัญจปตุมังทิตวานะโมทายะวัฒนังโหตุโสโสสารลาโตโนโตปาติตังนาคเทวะพระเวหเสจปรเมสุราปาเทยสเมสัพพะสัพพะสัพพะโตสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพะธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัพพะโสติโหตุเม กัตยาสาโสติเตโหตุเตติตังสิทธิลาโภนิรันตรังสัพพะธัมมังโหตุเมสัพพะสิทธิปะสิทธิ
เมื่อถวายพวงมาลัยเสร็จแล้วเชิญกลับนั่งที่เดิมนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อันนี้เมื่อกี้อาจจะเป็นน้ำจิ้มนะคะ เพราะว่าต้องทำพิธีต่อแล้ว
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะมาตุสวาหายะนะมามิสิระสานาโคปริธารโตเทหิเมสุขสุขสัมปทาปุริมะทิสังทัตตะลัทโถจะมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเห อนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจาอาคเนยัสมิงพันธโพจะมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเห อนุรักขันตุอาโรคเย นะสุเขนะจาทักขินัสมิงวิรูหะโกจะมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเห อนุรักขันตุอาโรคเย นะสุเขนะจาหะระดีสมิงเทวาจะมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเห อนุรักขันตุอาโรคเย นะสุเขนะจาปัจจิมัสมิงวิรูปโคจะมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเหเวโรจะมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเห อนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจาอิสานนัสมิงยะถาจะมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเห อนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจาสูปาพยัญชนะสัมปันนังบริบูชันตุโอมนะโมพุทธรัตนังสรณังคัจฉามิโอมนะโมธัมมรัตนังสรณังคัจฉามิโอมนะโมสังฆรัตนังสรณังคัจฉามิอุปริสมิงทิสาภาเคจัตโลเทวามหาเทวาจันโทจาสุริโยจาอินโทจาพรหมมโนจะเสยยาทิทังทิโทจาสุราโคจาเทวเสโทจาเทวบุญญโกจาเอเตจัตโลเทวบุญญโกจาจะรังวาติตังวาตินทังวานิสินนังวาสยานังวารัตติงวาทิวังวาสัพพทาตลาคันตุมหา เทวาติ นะมาตุเตเกตุเทวะเทวะสัปปริวาโรอิทาคโตโยนาคตาทัศนีเยนะโมรัมเมอัมเหหิสุชุปัญญเตสูปะพยัญชนะสัมปันนังสารีนังโภชนานังวะลังราชาบุพังทีปังทูปังเตรังคันทะเลปนังอิทังพุทุปการนังปฏิคันหาตุสาธุกังโลกิตังสีตามระบอบหนึ่งขอนอบพระธรรมสำหรับขจัดมืดมนสิ้นชงนพ้นวิจิตรช้านำมาซึ่งสิริสวัสดิ์ แก่สัตว์ในไตรภพหนึ่งขอ นบในสงฆ์ผู้จำนงธรรมทายาทแห่งมุนีนาถจอมธรรมทำสิ่งสัตว์สวัสดีมีความชอบในตนเดชะผลเพื่อประมาณพัสดุสามสิ่งเลิศเป็นที่เกิดสิริสวัสดิ์จงขจัดพยันตรายความสุขกายและจิตพร้อมเตชะพระไตรรัตน์ยอมอยู่เกล้ากระมลกเกษมโสติเถิด ข้าพเจ้าขอเคารพนบคำนับองค์พระพิฆเนศอารักษ์เทวราชอีกอากาศเทวดาสัพพคณะแมนพิมานนาวพนานสิงขอนทั่วแนวดอนสมรลุกเทพทั่วทุกห้องคูหาขึ้นนิวาสเถลิงสกลจบสกลฟังแกะเนาละเมาะเพิงผาหินซุ่มสิงสินบึงบางบ่อคลองทานท่อทุ่งปักแปงห้วยละแหงสวนไร่นาสิงลุกคาวลีมาศเนาสถานลัดดาวันตินนาชาติสัพพภูชบาเทพรักษาสิ่งคฤหาสถานอาทั่วทุกแห่งทั่วตำแหน่งที่นอนนั่งเนาเตียงตั้งสิ่งซุ้มทวารลับแลมานใบแก่กอดอีกทั้งสโมสรสัพพโภคาอีกทั้งบุพาผู้มิชัยมงคลจำนงหมายผู้ปกครองทินนี้แต่ก่อนกีเก่าใหม่เป็นฝักไฟและเริ่มแรกซึ่งสิ่งแทรกพิทักษ์นักแสดงซีรีส์เรื่องคุณได้ไปต่อให้ดำรงสถิตสถาพรพร้อมด้วยสัพพนิกรบริวารยศจงปรากฏเกียรติคุณให้เจริญสุนทรอำนาจปราศจากวัดเทนะสุวัติโหตุสัพพทาสิทธิกิจจังกิจจานุกิจใดที่ตั้งใจก่อสร้างจงเสร็จสมอย่าค้างขัดข้องแรมนานเลยนาสิทธิ กัมมังการใดตั้งใจพดุงบำรุงจงอย่าช้าอย่าเลิศอย่าโรช้าสิทธิได้พันพันเถิดนาสิทธิกริยะตถาคโตภสันเพชรเสด็จมารมอดฉันใดปอดภายแผ้วคาดแคล้วพ้นภัยฉะนั้นแลนาสิทธิเตโชชะโยนิจางเดชอำนาจทั้งของหริปองอ่อนลาวมีชัยชนะทุกดาวนิราชล้างภัยรีเลนาสิทธิราโพนิรันตลังสัพพลาภทุกสิ่งสารจงนิรันลังล้นดุจท่อนาทีทนอย่ารู้ขาดสูเลยนาสัพพะสิทธิภวันตุเต สัพพพรจงประสิทธิ์แด่บริษัทบางกอกเอ็นเตอร์เทนเมนต์ ขอเชิญ จับนะอาจารย์จะปล่อยแล้วนะเดี๋ยวหล่นนะ อันนี้ผ่านผู้กำกับผู้กำกับผู้อำนวยการสร้างผู้ดูแลการผลิตอาจับต่อมาอยู่ตรงนี้กันบ้าง หันมององค์ท่านนี่ ทุกคนนะครับมองไปที่ตาองค์ท่านพิฆเนศวรนะครับพิฆเนศนะครับเพื่อเราจะขอพรจากองค์พระพิฆเนศวรนะครับ ตั้งใจนะครับว่าตามพร้อมๆกัน ตั้งใจอยากได้อะไรคิดเอาไว้นะ สิทธิลาโภ นิรันตรัง สัพพะกัมมัง ปสิทธิเม ข้าพเจ้า บริษัทบางกอกเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด และบริษัทมันดีเวิร์คจำกัด พร้อมทีมดารานักแสดง ผู้เป็นเจ้าภาพ จัดงานพิธี บวงสรวงเปิดกล้องซีรีส์เรื่อง คุณได้ไปต่อ ให้ขอพร จากองค์พระพิฆเนศวร องค์พระภูมิชัยมงคล และเหล่าเทวดาอารักษ์ทั้งหลาย จงโปรดประทานพร ให้บริษัท บางเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด และบริษัทมันดีเวิร์คจำกัด จงมีแต่ความเจริญ รุ่งเรืองเหมือนดาวเรือง มีคนรักคนชอบ ซีรีส์เรื่อง คุณได้ ดังข้าวเปลือกข้าวสารถั่วงา ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย กำลังจะหว่านออกไป อธิษฐานตามประสงค์แล้วโปรยให้หมดในพานนะครับช่วยกันโปรยให้หมดนะครับ เดี๋ยวให้ทางประธานบริษัทมันดีเวิร์คกับน้องก๊อฟเอาพานเนี่ยไปถวายองค์พิฆเนศ
โปรยครับ โปรยที่ปุ๊บชูกันเลยซ้ำแล้วก็โปรยเลยลูก
โอเค เราต้องโปรยให้หมด โปรยให้หมดเลยนะครับมันเป็นรายได้ทั้งนั้นนะครับ
ไม่ชีวิตจริงก็เป็นนักข่าวอยาก
โปรยให้เลย ประธานของเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับที่มาร่วมงานกับบริษัทมันดีเวิร์ค เชิญทางนี้หน่อยครับ
เอาให้หมดเอาให้หมด
เดี๋ยวเอาพานไปสีใหญ่ถวายองค์พิฆเนศนะครับเอานี้ ไปคนละพานครับของผู้พานนั้นพานนั้นถือไปถวายนะครับ
ผู้วางข้างบน
เมื่อประธานถวายพาน ใบสีเสร็จแล้วเชิญที่โต๊ะด้วยครับเดี๋ยวลาของให้นิดนึง เพื่อจะได้ให้ดาราตามไปด้วย เชิญครับลาของก่อนดีก็คู่กัน ตั้งใจนะครับตั้งนะโมสามจบนะครับว่าเลยครับ ว่าตามนะครับ โอม สัสสะ เสสังมังคลายาจามะ เมื่อเราเทพยดาเจ้าทั้งหลาย ที่ได้เสด็จลงมาในวันนี้ ได้พิจารณา เครื่องสักการะ ที่อยู่เบื้องหน้าข้าพเจ้านี้แล้ว ขอให้ทุกพระองค์ จงได้โปรดเมตตา ปลุกเสกให้เป็นยา และอาหารทิพย์ ผู้ใดที่ได้ดื่มกินเข้าไป ก็ขอให้เจริญด้วย อายุวรรณะ
นะครับ นับ1 2 3ครับ1 2 3ห้องอื่นเชิญ
นี่กล้องนี้นะคะ กล้องนี้นะคะ1 2 3ค่ะ ภาพนะคะ1 2 3ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอกล้องนี้นะคะกล้องนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ